หนุมานคุณว่านอน คอยแฝงกายบทจรมาถึงตำหนักใหญ่
กำลังจะว่ามันว่าเอ๊ะทำไมมันขึ้นเองด้านหลัง
รู้ว่าไม่ราบนอนหลับไหล
เขาบอกว่า ไฟมันเปิดเร็ว
อยู่ บนแผ่นที
ไฟมันเปิดเร็ว
จึงสำแดงแรงฤทธีที่บัญชรชัย บุกเข้าไปในปราสาทของอสุรา
แล้วชี้หน้า ว่าเว้ยเออไอ้ใจพาช่างยากชา สามานเออไอ้หนักหนาไปหลอกลักพระหริวงศ์เอ
นี่ขอท่าแม่เล็กก็เปล่า
ยลงมาอาหัง
ขอท่าแม่เล็กก็เปล่า
กาชั่วชาติเอ
ว้าย
ย เยอยิงจองห้องเอยของคน จะเจียมตนอสุราเอยขอให้ กูคือหนุมานเอยชาญชัย คราใครตามมาเอ เอ่ยจะฆ่ายักษ์ ชีวิตมึงวันนี้เอ่ยไม่มีรอดยังนอนกอดเมียหลับเอ่ยอัปลักษณ์ ว่าพรางทางธรรมเอ่ยคึกคัก หลอกหน้าทายักษ์เอ่ยไม่โตทาง
เมื่อนั้น ไม ราบตกใจ ให้กัง ขา เคยทรง ตรงออกมา โปรตาเป็นฝนจนเข้า รบอสุรี ตีรัน ฟันฟอน วานอนกลิ้งกลอกเอ่ยหลอก โลกระทืบปากวาดไว้ ไตรภพ ประจันจับรับรบกันกลาง แปลง
ไม่ยราบอสุ รา แห่งหนุมานชาญศักดา นั้นกาแข็ง เข้ารบ ยุแยงไม่นี่นา ให้อ่อนกำลังวังชา ระอาใจ จึงออกอุบายปราศัยว่าเวยเฮ้ยกระบี่ ถ้าแม้นเจ้าเรื่องฤทธี มีเดชา จงไปยุทธนา กันที่ป่าท้ายบาดาล เอาต้นตาลสามต้นมาตะบิดต่างตะบอง แล้วประลองฤทธี ผัดกันตีคนละสามครั้ง จะได้รู้ว่าใครดีมีกำลังมากกว่ากันอ๋อ จะเป็นไรเล่าเจ้ากุมภัณฑ์อหังการ เฮ้ยอย่าว่าแต่ต้นตาลอันโตใหญ่ ต่อให้เอาขุนสไลสุเมธามาฟาดฟัน ก็จะขอสู้กับกุมภัณฑ์ไม่มีหน้า
ไม่ได้กินข้าว
ขอแต่ให้จริงดังวาจา สัญญาไว้ อย่ากลับหลอกหลอกปราศัยเพื่อหนีหน้า นักกุมภัณฑ์อ๋อ เช่นนั้นสิเจ้า หนุมาน อันตัวเราก็ชายชาญชาติชาตรี เรื่องจะเกรงกลัวเจ้ากระบี่อย่า พึงคิดถึงตัวเจ้าจะมีฤทธิ์ก็เป็นเดรัจฉาน ไหนจะเรืองพลทนทานฤทธิ์เล่าได้ ว่าพางข้าใคร ชวนหนุมาน ออกจากปราสาทชัยไปดงตาล
คนต้องอยู่บางบอน
มาถึงดงท้ายบาดาล มยลาบจึงว่าเหวยหนุมานผู้อวดกล้า อันตัวเจ้านั้นเข้ามาแต่แดนไกล ควรที่จะยอมให
เนี่ยมันฉลาด้นะ
ตัวเราเจ้านคร
ยักษ์มันฉลาด
ใครฉลาด
แข็งฤทธี
เดียวโตยักษ์มันฉลาด
เออใช่
ตีเจ้าก่อน
เดี๋ยวลิงโง่
เห็นไหม
สักสาม
เนี่ย
บอกว่าลิงเนี่ยเป็นเจ้าเมืองขอตีก่อน
ตึง จึงจะถูกต้อง ต่อจากนั้นเจ้าจึงประลองกำลังบ้าง
ฉันเป็นเจ้าเมืองฉันขอตีก่อน
เออ
แม้นไม่เชื่อคำเราเอ่ยอ้างขอปฏิญาณ หากผิดวาจา ที่ว่าขาดขอ
มึงเป็นแขกมามึงต้องโดนตีก่อน
ให้บรรลัยไม่จะล่าช่างปราศัยเอาเปรียบกัน
เออ
แต่เอาเถอะเมื่อกุมพันนั้นให้สัตย์ปฏิญาณ ก็จงไปถอนต้นตาลเอามาก่อน
พี่เล็ก หนุมานมันไม่กินข้าวไม่รู้นะ
เราจะลงนอนให้เจ้าตีไม่หนีหน้า
ใช่โง่
จงไปถอนต้นตาลมา
หรือเขาลิงโง่ก็มี
จะช้าใหญ่
ไม่ค่อยได้กินข้าว
เมื่อนั้น ไม่อยากยินดี จะมีนาย จึงสำแดงแปลง ฤทธิไกรถอนต้นตาลใหญ่
แล้วไปเลือกต้นมันไม่มียอดดูดิ
ได้ช้า
แถมข้างล่างมีจอมปลวก เนี่ยข้างล่างมีจอมปลวกอีก ต้นมียอดไม่เลือก ไม่ดึงไอ้ต้นที่มียอด เดี๋ยวดึงนะ
ได้ต้นไหน
ต้นไม่มียอด
อ๋อต้นที่ไม่มียอดอ่ะ อ๋อ
ต้นมียอดไม่ดึง
ได้
ได้สามต้นตีเกี่ยว เรียวแรง เอยกวัดแกว่ง กระบอง กระบอง เอยแล้วร้องว่า เวินกำแพงหนุมาน หนุมานชาญศักดา จงเข้ามา สู่กรรม สู่กรรม ความ ลง
เอยเมื่อ นั้น หนุมานอ่านเว ฝุ่น พงหัดหา ทั่วตัว ทนคง แล้วนอนลงกว่าเรียกอาสุ รา เมื่อนั้นไพยราบรวมกำลังเอ่ยตั้ง ท่า กระบองตา ทะยานมา ปากยาวานอนตะตอน ไป เมื่อ เจ้า เมื่อนั้น หนุมานเอ่ยเก่งกาจเอ่ยเก่งกาจไม่หวาดไหว ลูกเออขึ้นหัวเราะเอ่ยเจ้าเอ่ยเยาะใหญ่ไพ ยื่นกระบ องเอิงเอยมาให้เอิงเอยมาให้ เสียดีดีเป็นรักเออตัวกลัวตายเออเอยเจ้าเอยวายปราณจงกราบเออกรานเออพระนดเออพระนด บทภาษี เราจะได้ให้ทานเอยเจ้าเอยชีวีถ้าแม่นเออตีเอยสามตึงเอยสามตึง มึงก็ตายเอยเมื่อนั้นไม่ ราบอกสันเอ่ยควัน ฉันจะเลี่ยงเบียงบิด ก็คิดอายตั้งกระต่ายเจรจา ฟ้านอนซึ่งสัญญา ว่าไว้ จะให้ตี ไม่คา ทีกลับกลอกเอ่ยหลอก หลอก ทาง ทางยืนทัดทา คนแล้วลงนอนให้บางดังสัญญา เมื่อนั้นลูกพระยายรายกระบอกเอ่ยเงายืนขยงเอ่ยเยือนโคน จรมาสังเกตตาตีรันลงทัน
ตายไหม
ที
ตายเหรอ ตีตายเหรอ
สามตึง ตาหัก ยักตายลูกพระพายปรีเปรม
ร้านจะดู
เกษมเสีย ออกจากดงตาล ใต้ธา ได้รับพระ จักรีเอ๋ยกลับพัก พลา